พวกเราได้เฝ้าทูลขอบวชกับพระพุทธองค์ถึง3 ครั้ง แต่ก็ไม่ทรงอนุญาต พวกเราจะไม่ละความเพียร เราจงพร้อมใจกันปลงเกศา นุ่งผ้ากาสาวพัสตร์ ตามเสด็จพระพุทธองค์ต่อไป
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าสตรีได้บวชในพระพุทธศาสนาแล้ว จะบรรลุพระอรหันต์ได้หรือไม่พระพุทธเจ้าค่ะ
อานนท์ สตรีถ้าได้บวชในพระพุทธศาสนา ก็สามารถบรรลุพระอรหันต์เหมือนบุรุษเพศทุกประการ
ถ้าเช่นนั้น ขอได้ทรงเมตตาโปรดประทานบรรพชาแก่พระน้านางมหาประชาบดี ผู้เคยบำรุงเลี้ยงดูพระพุทธองค์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ให้สมปรารถนาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
อานนท์ ถ้าประชาบดีรับประพฤติในครุธรรม8ประการได้ เราจะอนุญาต
ครุธรรม8ประการคือ 1. ภิกษุณีแม้บวชได้100 พรรษาก็ต้องเคารพพระภิกษุแม้บวชในวันนั้น 2. ภิกษุณี จะอยู่จำพรรษาในวัดที่ไม่มีพระภิกษุไม่ได้
หม่อมฉัน ได้ถือปฏิบัติเคร่งครัดในครุธรรม8ประการผ่านมา2 พรรษา ขอพระพุทธองค์ทรงพิจารณาด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เราอนุญาตให้บวชได้
หลังจากภิกษุณีประชาบดี และเหล่าภิกษุณีศากยะบวชแล้ว ก็ตั้งใจบำเพ็ญภาวนา ไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งสิ้น
บัดนี้พระเจ้ามหานามศากยราชได้ครอบครองราชสมบัติกรุงกบิลพัสสืบต่อไป อันธรรมดาราชสมบัตินี้ ย่อมไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน แม้แต่พระสวามีของเรา ก็มิได้อาลัยเสด็จออกบวช แม้เหล่าประยุรญาติลูกของเรา และพระนางประชาบดี ก็พากันติดตามพระพุทธองค์ออกบวช เมื่อเป็นอย่างนี้ เราก็ควรสละสมบัติทั้งหลาย แล้วออกบวชตามพระพุทธองค์จะประเสริฐกว่า
พระนางพิมพาพร้อมด้วยนางสนมกำนันจำนวนมาก เดินทางไปยังพระเชตวันมหาวิหาร ในกรุงสาวัตถี หลังจากพระนางพิมพาได้ถือครุธรรม8ประการครบ2 พรรษา และได้บวชเป็นพระภิกษุณีแล้ว พระพิมพาภิกษุณีก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนา จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ มีพระนามปรากฏว่า พระภัททากัจจานาเถรี